สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ สามคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับ ทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอตาลันตาไปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับอตาลันตาจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างมอนซานะครับสำหรับอตาลันตานะครับในการเปิดฉากฤดูกาลนี้มาในเกมเซียนะครับผลงานดีเลยทีเดียวนะครับสี่เกมก่อนหน้านี้พวกเขาชนะคู่แข่งไปสามนัดเสมอหนึ่งนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆจะนำทัพโดยทางฝั่งของอเดโมรานลุกแมนนะครับเอเดซันนะครับแล้วก็ทางฮอยลุนก็จะเป็นสามประสานในเกมรุกวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างมอนซาทีมน้องใหม่เปิดฉากฤดูกาลนี้มาสี่นัดก็แพ้รวดทั้งสี่นัดนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับยังหาจุดเปลี่ยนตัวเองยังไม่เจอฉะนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมฟอร์มแรงอย่างอตาลันตาไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับทีมอย่างอตาลันตาน่าจะบุกไปชนะและน่าจะเป็นการยิงมากกว่าหนึ่งประตูด้วยครับเชียร์ทีมอย่างอตาลันตาไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างโตริโนไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเลเช่นะครับสำหรับทีมอย่างโตริโน่นะครับผลงานสี่เกมที่ผ่านมาในเซเรียนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งโดยเกมที่แพ้นะครับก็คือการแพ้ในเกมนัดล่าสุดเลยครับพวกเขาบุกไปแพ้ตาลันต้าหนึ่งต่อสามนะครับแต่ก็ถือเป็นเกมที่เข้าใจได้เลยครับเพราะว่าตาลันต้าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับทางฝั่งของโตริโน่นะครับก็จะนำทัพโดยทางฝั่งของอันโตนิโอซาราเบียนะครับก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างเลเช่ซึ่งถือผลงานสี่เกมก่อนหน้านี้ในเซเรียยังไม่ชนะใครนะครับก็ถือว่ายังเป็นปัญหาต่อไปที่พวกเขาจะต้องแก้ไขนะครับในเรื่องของการปรับตัวดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างโตริโน่ไปดีกว่านะครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง เอช เจ เค Helsinki ไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่าง เอช ไอ เอฟ เค ทีมบ๊วยของตารางไวเคาลีกานะครับสำหรับทีมอย่าง เอช เจ เค Helsinki นะครับตอนนี้เป็นทีมรองจ่าฝูงอยู่พวกเขาผลงานช่วงหลังนะครับแปดนัดหลังสุดทุกรายการชนะคู่แข่งไปหกนัดเสมอสองนะครับตอนนี้สถานการณ์ในลีกก็กำลังลุ้นคั่วแชมป์กับทีมอย่าง คู พี เอส ยู ก็เกมนี้ต้องการสามแต้มนะครับผู้มาเยือนในวันนี้นะครับเป็นทีมอย่าง เอช ไอ เอฟ เค ผลงานช่วงหลังกำลังเน่าเลยครับสิบเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์ทีมอย่าง เอช เจ เค Helsinki เจ้าบ้านไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะเก็บสามแต้มได้และก็จะเป็นการชนะมากกว่าสองประตูขึ้นไปด้วยนะครับเกมนี้เชียร์ เอช เจ เค Helsinki ไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับไล่มาตั้งแต่อตาลันตาโตริโนแล้วก็ปิดท้ายที่ เอช เจ เค Helsinki นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ